สวัสดีค่ะ ทีมงานเกมเก้าหยินนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับแพ็กเกจประจำวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนะคะสำหรับแพ็กเกจนี้เซิร์ฟเวอร์ที่เข้าร่วมได้นะคะ ก็คือทั้ง สาม เซิร์ฟเวอร์เลย ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง เซิร์ฟเวอร์สี่ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ห้านะคะ โดยแพ็กเกจนี้นะคะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายนตอนเที่ยงวันถึง สิบเอ็ด มิถุนายนตอนเที่ยงคืนนะคะเดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือแพ็กเกจชุดธาราทรนงนะคะ ในราคา ห้าร้อย บาท ภายในแพ็กเกจนะคะ จะประกอบไปด้วยชุดธาราทรนงหนึ่งชุดนะคะ เสื้อกับหัว กล่องผ้าดิ้น กล่องสมบัติเสือขาว และยาเปลี่ยนเอ็นผสานนะคะ อันนี้ก็คือชุดธาราทรนงนะคะ ก็เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับชุดผู้หญิง ชุดผู้ชายเองก็สวยงามไม่แพ้กันนะคะ เดี๋ยวสามารถ เดี๋ยวทีมงานเนี่ยจะเอาลงผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆให้นะคะ จุดพลุ อ่า อันนี้ก็จะเป็นราคา ห้าร้อย บาทสำหรับชุดธาราทรนงนะคะ เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจที่สองกันนะคะ นั่นก็คือแพ็กเกจพิรุณสายอาภรณ์นะคะ ในราคา ห้าร้อย บาทเช่นเดียวกัน ภายในแพ็กเกจจะประกอบไปด้วยพิรุณสายอาภรณ์หนึ่งชุดนะคะ กล่องผ้าดิ้น กล่องสมบัติหงแดง และยาเปลี่ยนเอ็นผสานค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าชุดพิรุณสายสายอาภรณ์ตัวหญิงนี่สวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือทรงผมนะคะ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายนะคะ ที่ตัวแฟชั่นเนี่ยไม่ได้มี skill เหมือนกับชุดธาราทรนงเมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นแฟชั่นที่สวยอย่างเดียว <laughs> สวยอย่างเดียวนะคะ แต่เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่แห่งยุทธภพเลยก็ว่าได้อ่าด้วยสีสันสวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็ทรงผมทรงผมดูแห้งกร้านไปหน่อยนะคะ เรียกได้ว่าพริ้วเป็นแพรเลย พริ้วเป็นแพรอ่าสำหรับใครที่สนใจนะคะ พิรุณสายอาภรณ์นะคะ ก็สามารถเข้ามาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะคะ มาดูในส่วนของแพ็กเกจที่สามกันนะคะ เป็นแพ็กเกจกระบี่วารีเย็นเยือกในราคา ห้าร้อย บาทนะคะ เป็นแฟชั่นกระบี่เดียววารีเย็นเยือกนะคะ แล้วก็หน้ากากมุกมังกรม้าดำสีหยกนะคะ กล่องห้าแสนยาจือเฉินพิเศษและกล่องสมบัติมังกรเขียวในราคาเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวกระบี่ภายในเกมกัน บอกเลยว่าแฟชั่นกระบี่เดี่ยวนี้น่าจะต้องชอบกันเลยนะคะ ชึบมาจะเป็นมาในธีมสีฟ้าสดใสนะนี่อ่าฝักแม้แต่ฝักกระบี่เองก็เป็นแบบโปร่งแสงสวยงามนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ skill ด้วยอ่า skill เร็วมากเลย ยังไม่ทันปรับมุมกล้องเลยนะคะ กดให้ดูกันอีกสักทีนะคะ อืม อืม อันนี้ก็จะเป็นแฟชั่นกระบี่เดี่ยวนะคะ ใครที่เป็น main กระบี่เดี่ยวเนี่ยก็หาซื้อกันมาได้นะคะ มาพร้อมกับหน้ากากด้วยหนึ่งชิ้นอ่า นี่ มันเป็นสีหยกนะคะ แต่ว่าแบบดวงอาทิตย์ขึ้นทางไหนเนี่ยฮะ ทางนู้นปะ แบบเอาให้มันแสงเข้าถึงอะ อ่า นี่รับแสงก็เป็นสีหยกนะคะ หน้ากากสีหยกแบบนี้เลยนะคะ กระบี่กับหน้ากากในราคา ห้าร้อย บาทนะคะ เป็นแพ็กเกจกระบี่วารีเย็นเยือกนะคะ อ่า ไปแพ็กเกจต่อไปกันเนาะ แพ็กเกจต่อมา แพ็กเกจพรองสักยะนะคะ ก็คือเป็นแฟชั่นกระบองยาวนะคะ จะบอกว่าทีมงานชอบแฟชั่นนี้มาก เพราะว่าดูสวยงามมากนะคะ มาพร้อมกับประดับเอวกรอนดัชนีนะคะ กล่องห้าแฝงยาจือเชิญพิเศษและกล่องสมบัติเต่าดำ ใครที่เป็นเมนกระบองยาวทีมงานเนี่ยไม่อยากให้พลาดแฟชั่นชิ้นนี้เลย เพราะว่าสวยงามมากนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นพรองสักยะนะคะ ก็คือจะเป็น feel แบบเส้าหลินนะคะ เป็นหน้าพระพุทธองค์อยู่บนพรองนะคะ มาพร้อมกับประดับเอวนะคะ กรอนดัชนี และแน่นอนว่าแฟชั่นชิ้นนี้นะคะ มี skill เป็นของตัวเองด้วย อ่า มีความเป็นพระพุทธองค์นะคะ เหมาะกับการเชื่อมใจตอนนี้มากๆเลย เฮ้ย ไม่จบแค่นี้ด้วยเหรอ อ้าว คิดว่าจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆอีกสักทีหนึ่งนะคะ มัวแต่เชื่อมใจนะคะ คิดว่า skill จะจบสักเท่านี้นะเนี่ย เฮ้ย อย่างเท่ อ่า แพ็กเกจนี้มาพร้อมกับประดับเอวในราคา ห้าร้อย บาทนะคะ ถึงได้บอกว่ากระบองยาวห้ามพลาดนะคะ แพ็กเกจสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือ ชะดึง แพ็กเกจเสื้อคลุมเมฆเขียวเงาเลื่อนนะคะ ในราคา ห้าร้อย บาท ภายในแพ็กเกจนะคะ จะประกอบไปด้วยเสื้อคลุมนะคะ เมฆเขียวเงาเลื่อม ห่อสนับสนุนสำนัก กล่องของขวัญปีใหม่และผลบัวหิมะร้อยปีนะคะ ทีมงานถอดผมออกหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเราจะได้เห็นตัวผ้าคลุมกันชัดๆ ควรจะถอดเสื้อด้วย <laughs> โอ้ยถ้าถอดเสื้อมันก็มองไม่เห็นดี ต้องถอดแบบแฟชั่นออกไปเลยอ่ะ อ่า จะได้มองเห็นผ้าคลุมกันชัดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผ้าคลุมในแพ็กเกจ ห้าร้อย บาทนะคะ นั่นก็คือเสื้อคลุมเมฆเขียวเงาเลื่อมนะคะ สำหรับใครที่สนใจแพ็กเกจไหนนะคะ ผู้เล่นสามารถเข้าไปในลิงก์เพื่ออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ใครที่หาลิงก์ไม่เจอสามารถทัก inbox สอบถามจากทีมงานได้โดยตรงเลยนะคะ ถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ